ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ ที่สองของเดือนพฤศจิกายนซึ่งตรงกับขึ้นสองค่ำ เดือนสิบสองปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงรายวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรืออาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อน ว่าในแต่ละวันนั้นจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีตัวเราก็จะเป็นสิริมงคลจะทำอะไรก็จะมีผลกำไรเกิดขึ้นจะทำอะไรก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของเราแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่เรียกว่าไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปมงคล ในวันนั้นถือว่าเราจะทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าเราจะออกไปทำงานนอกสถานที่หรือว่าออกจากบ้าน ในแต่ละวันนั้นเราควรจะทำอย่างไร ตามตำราของโบราณก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่า สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านล้างหน้าแปรงควันหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคล สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานในวันนี้ ก็รู้สึกว่าดูแล้วจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักถ้าหากว่า เราทำงานร่วมกันอยู่หลายคนในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังในด้านของการผิดใจกันหรือการทำงาน ที่เรียกว่าไม่ลงตัวกันในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ในเรื่องการเงินจะไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้น ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการลงทุนในวันนี้ท่านจะได้กำไรที่เรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียนมาตลอดในช่วงนี้เรามาดูในด้านของความรักกันบ้างสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว วันนี้จะมีความรักที่หวานชื่น ส่วนคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้จะมีแววที่จะมีคนเข้ามาสนใจคุณอยู่ คุณจะมีความสัมพันธ์กันดีมาก ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลสำหรับตัวท่านในวันนี้ก็คือสีฟันบุรี จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ถ้าท่านคิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในด้านของการงาน การงานวันนี้ท่านจะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านบางทีก็มีงานที่เรียกว่าเป็นงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน บางครั้งนั้นท่านอาจจะทำได้ดี หรือบางครั้งอาจจะมีการเรียกว่าปวดหัวนิดหน่อยในด้านของการทำงาน ในวันนี้จะมีงานจุกจิก หรือจะมีงานเร่งด่วน จะทำให้ท่านนั้นต้องเหนื่อยหน่อยในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง วันนี้ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดี จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ถ้าหากว่าท่านทำการเกี่ยวกับการค้าขาย ในวันนี้ท่านจะขายดีมีกำไรอย่างมากมาย เรามาดูในด้านของความรักกันบ้างท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่ในช่วงนี้ก็จะแลดูห่างเหินกันหน่อย เพราะว่าในเรื่องของการทำงานหรือมีธุรกิจที่ท่านจะต้องออกจากบ้านไปทำงาน บางท่านก็ไปทำงานต่างจังหวัด แต่สำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ท่านจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคม ถึงจะเป็นเป็นที่ยอมรับของสังคมทั่วไป ถ้าหากว่าท่านไม่ปรับตัว ท่านก็อาจจะต้องอยู่เป็นโสดไปก่อนในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลในวันนี้ติดเนื้อติดตัวติดเสื้อผ้าก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์มีอำนาจมีวาสนากับตัวของท่าน ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านคิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานช่วงนี้ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานนอกบ้านและก็งานต่างจังหวัดท่านอาจจะต้องออกเดินทางไปเกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านอาจจะต้องไปตรวจงานดูงานอยู่เสมอในช่วงนี้จะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเท่าไหร่ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง รวมถึงการที่ท่านเคยลงทุนอะไรกับใครเข้าไว้ในช่วงนี้ท่านจะได้กำไรอย่างงดงาม ในช่วงนี้เรามาดูในด้านของความรักกันบ้างความรักของท่าน ท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้จะมีความรักที่ดีมีความสดใส ทำอะไรก็มีที่ปรึกษาหารือกันได้ส่วนสำหรับคนที่ยังเป็นโสด ช่วงนี้ท่านจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงต่อไปคุณอาจจะได้อยู่ร่วมกัน สำหรับท่านที่เป็นโสดอยู่ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้ถ้าว่าท่าน จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ระวังจะมีการขัดแย้งหรืออาจจะมีการเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์อาจจะไม่ลงตัวกันจะทำให้ท่านนั้นต้องมีความกังวลและมีความที่เรียกว่าไม่แน่นอนกับในเรื่องการงานในครั้งนี้การทำงานรวมกันให้ท่านระวังอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันอีกในช่วงของวันนี้การเงินในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากขึ้น บางครั้งนั้นท่านจะจ่ายมากกว่ารายรับ ในด้านของความรักในช่วงนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็อาจจะมีความสุขหรือว่าบางทีบางครั้งท่านอาจจะหวาดระแวงเกี่ยวกับคนที่มาอยู่ร่วมกันหรือว่าอาจจะมาอยู่เคียงข้าง หรือว่าคนใกล้ชิดติดกันในช่วงนี้ บางทีบางครั้งเขาอาจจะพูดจาทำให้เราต้องคิดมากก็ได้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ ก็เก็บเนื้อเก็บตัวไปก่อน ชอบอยู่เงียบๆ ชอบอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นท่านก็ยังต้องเป็นโสดไปก่อนในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องการงาน การงานวันนี้คุณจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆ และจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน แต่ท่านก็ทำได้ ท่านเป็นคนที่มีความเรียกว่าพิถีพิถันและมีพรสวรรค์ในการทำงานอยู่แล้ว งานของท่านจึงมีความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป เรามาดูในด้านของการเงินกันบ้าง คุณจะมีรายได้ ในการที่ท่านเคยลงทุนเอาไว้ ท่านจะได้ดอกได้ผลในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านทำอะไร ก็ให้ท่านตั้งใจทำต่อไป การเงินการทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ในด้านของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้ว จะมีความรักอันอบอุ่น จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกในช่วงนี้ แต่สำหรับคนที่ยังเป็นโสด ท่านจะเป็นคนที่เนื้อหอม จะมีคนเข้ามาหาคุณ และจะมีเข้ามาให้ท่านเลือกมากมายในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านมองดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้างในวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านล้างหน้าแปรงฟันหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้สำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้นให้มีติดเสื้อผ้าในวันนี้ก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านจะทำให้ท่านมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็จะมีงานยุ่งยากเข้ามาหาท่านจะมีทั้งงานหนักและก็งานเบามีทั้งงานใหม่ๆและก็รวมถึงงานเก่าอีกมากมาย ท่านจะต้องรีบฝนฝายหรือว่าท่านจะต้องรีบทำให้เสร็จสิ้นไปเพราะว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยท่านจะเหนื่อยหน่อยในช่วงของการทำงานวันนี้การเงินเรามาดูในด้านการเงินช่วงนี้ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆคุณจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอยู่เสมอโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกมากมายเรามาดูในด้านของความรักกันบ้างท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นบางท่านนั้นอาจจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ในช่วงนี้สำหรับคนที่มีสำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงก็ได้ ในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้คุณจะทำงานอะไรก็จะเป็นงานที่ดีเป็นงานโดดเด่นถ้าเป็นงานประจำก็จะมีโบนัสเงินเดือนดีในช่วงของ ต่อไปก่อนที่จะสิ้นปีเก่าเข้าปีใหม่นั้นเงินทองของท่านก็จะหลั่งไหลเข้ามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านท่านลงทุนอะไรก็จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่คนที่มีคู่ก็จะมีความสุขมากขึ้นสำหรับท่านที่ยังเป็นโสด ช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสที่จะต้องสละโสดเพราะว่าจะมีคนเข้ามาหมายปองท่านอีกมากมายในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมหรือสีควันบุหรี่จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการทำงาน การทำงานวันนี้คุณจะต้องออกนอกสถานที่บ่อยครั้งหรืออาจจะต้องไปต่างจังหวัดหรือไปนอกพื้นที่เพื่อเป็นการดูงานหรือว่าไปทำงานในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินช่วงนี้บางครั้งคุณจะมีความรับผิดชอบอยู่มากท่านอาจจะต้องควบคุมในเรื่องการเงินการทองให้ดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองท่านอย่าไว้ใจใครในช่วงของวันนี้ในด้านของความรักในช่วงวันนี้ต้องคอยระวังเพราะอาจจะมีคนเข้ามาหาท่านมาพูดจาให้ท่านนั้นใจอ่อนหรือว่ามีใจโลเลเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีสำหรับในเรื่องของความรักในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของเราจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี